เราพามาดูบรรยากาศยามเช้าเรามาใส่หนูครับ กับทีมงาน
ครับ
สายนี่โกสายหมอบครับ
ได้หกตัว
ครับ
ไปตรงไหนหมอบตรงนั้น
ใช่ครับ นี่เงินน้ำตาบักเตี้ย ต่อตาดำครับ มือระเบิดครับ ต่อตาดำครับ เรามาดูแต้ม นี่ครับ ของแท้ครับ ของแท้
ของแท้
นี่ครับ ทั้งหมดวันนี้ครับ จัดไป 60กว่าตัวครับ นี่ครับปลายตูดใหญ่ ฝันเหยินนะครับ เป็นไงครับ โกสายหมอบ
สบายสบายครับ
หมานไหมครับ
หมานครับหมาน
โอเคครับ ฝากไว้เท่านี้ครับ เดี๋ยวติดตามคลิปหน้าครับ เราจะไปหาที่ไหนกันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ นะครับ กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับ โอเคครับ